เออแล้วสัตว์
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ขนมมาอย่างนั้นเลยนะ
เฮ้ยเฮีย
โดนแฟดกูเดินออกมาอย่างนั้นน่ะนะ
เออ
ไอ้เหี้ย ไม่อะไร
เออ ปีหน้านะ อยู่ปะล่ะ
เหี้ยแม่งถ้าถ้าภาคถ้ามันไม่ใช่ภาคภาคขี้เหี้ยภาคไอ้นี่นะแต่น่าดูอ่ะคือยังไม่ได้ดูซูเปอร์แมนเลยมึงเชื่อปะ
เฮ้ยสนุกไปดู
สัตว์นี่ หนุกปะหนุกใช่ปะ
สนุกดิ
ไปไอ้แบงค์แบงค์เตือนสามสามนั่นดิ
เดี๋ยวเป่าหูเพื่อนนะ
Launching missile.
เมจิกเบโซ
Locating targets. One suppressed. Reloading.
เออแล้วสัตว์
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ ขนมมาอย่างนั้นเลยนะ
เฮ้ยเฮีย
โดนแฟดกูเดินออกมาอย่างนั้นน่ะนะ
เออ
ไอ้เหี้ย ไม่อะไร
อ่ะ ยิงเฮียไปโดนในสัตว์ร้อยสิบ โลโลโล
มันเดินมาใส่แล้วมั้งกว่า ขวาใกล้หรือเปล่า ยิงสวยละ
ไอ้เฮียนี่มึงห้อยพระอะไรมาไว้สัตว์
นี่มันโดนแฟดกูมันเดินออกมายิงกูอ๋อมันไม่โดน
โอ้ยิงไม่โดน เขาถือปืนพกกันปะวะ
That works.
ให้ออกไปยิงอ่ะหรือเขาถือแบนดอลเลย
อะไรวะ มันเดาดิ
ฮะ ฮะ มาปะ เฮียมา
รอรอก่อนรอก่อน
Help me please เดินเข้ามาแล้ว
I have the
เออรอรอรอ
เฮลบี้
เข้าสายมาแล้ว หายแล้ว เจอกูประจานอ้าว
One enemy remaining.
I am sorry we could not work out our differences.
อ้าว
It feels like we have won already.
Defenders win.
เอ๊ะ ทำไม game มันมันแบบนี้กูต้องยอมโดนยอมแพ้ตลอดเลยวะ
รออะไร
Have good taste, my friend.
สมัยไปดูซีรีส์ Michael Jackson มั้ง
กูกลัว Michael Jackson เลยตอนเด็กอ่ะ มึงจำได้เหรอมึงถึงพูดอะ
กูรู้เลย
ไอ้ยี่จำได้นี่หว่า <coughs> ตอนเด็กๆกูกลัว Michael Jackson นะเว้ยกูแบบกูแค่เห็นหน้ากูก็กลัวแล้วอะแม่งกลัวแบบกลัวชิบหายเลยตอนเด็กอะกลัวมากไอ้เหี้ย
เขาทำอะไรมึงวะ
แล้วบ้านกูมันไม่รู้ว่ะแต่บ้านกูมันมีแบบเหมือนแบบ เหมือนแบบตลับตลับเทปใช่ป่ะแบบไม่มีตลับเทปไมเคิลแจ็คสันอะ
อ๋อเอ อ แต่ก่อนมีแต่ก่อนมีแต่ก่อนบ้านกูก็มี
เออเหี้ยแล้วแบบกูเห็นไอ้ปกกูแบบกลัวไอ้เหี้ย
แล้วต้องทำไงต่อวะ ปาทิ้ง
น่าน่า ก็ไม่กล้าเอาไปดูไม่กล้าดูไม่กล้าแบบผ่านไม่กล้าจินตนาการแบบจินตนาการแบบคนแบบมา แบบ moonwalk หรือแบบเหมือนท่าจะล้มท่าจะล้มอะ
เออเออ
ไอ้เหี้ยแม่งก็โคตรน่ากลัวเลยแบบใส่หมวกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเหมือนมูซันอะไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์อะ เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวว่ะ
Michael Jackson phobia
ไอ้เหี้ยก็น่ากลัวเลยเมื่อก่อนตอนเด็กอะนะเนี่ยกูจำความรู้สึกได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยว
คิดดูแล้วกันนี่ว่าแม่งน่ากลัวขนาดไหน
เดี๋ยวไป ระดมทุนทุนในเว็บให้ทำ game Michael Jackson นะ
คิดดูว่าแม่งน่ากลัวขนาดไหนอะแบบกูยังจำความยังจำความรู้สึกได้อยู่เลยอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจาก game ผี แล้วเวลาอาบน้ำแบบเวลาเวลาล้างหน้าตอนนั้นมึงหลับตามึงเห็น Michael Jackson ไหม
ช่วงที่กลัวๆเหรอมันไม่ได้หลอนมันต้องแบบ
เออ
แบบสมมติแบบกูเห็นแบบ แบบโปสเตอร์หรือแบบในทีวีอะไรเงี้ยกูอาจจะแบบ
อ๋อ
มีอาการแบบเห็นอะไรเงี้ยแต่ช่วงแบบนั้นไม่เห็นหรอก
อ๋อ
เออมันต้องแบบมันต้องมีแบบสิ่งที่แบบทำให้กูเห็นไมเคิลแจ็คสันก่อนเว้ยถึงกูจะกลัวมันจะเริ่มกลัว
อ๋อ